สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิทเทิลนครศรีโอเค ตอนนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนแมทให้ด้วงคีม สองแถบนะคิดว่านะ ก็ยังเป็นหนอนอยู่ตัวป่านะ โอเค ก็ตอนนี้เราใช้เป็นแมทของสยามบิทเทิลนะครับ ลองทดลองใช้ดู มันมีกลิ่นนะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นมันจะคล้ายๆกับ ปุ๋ยอะไรสักอย่างลืมชื่อไปละ ขั้นตอนการใช้เราก็ นำไปผสมน้ำตามที่ข้างถุงมันบอกไว้เลย แล้วเราก็หมักไว้ให้ความชื้นมัน เข้ากันประมาณ1 คืน แล้วเราก็ใช้ได้เลยครับ ถ้าเราใส่น้ำมากเกินไปนะครับ มันก็ด้วงก็จะไม่กิน และจะหนี มันชื้นเกินไป แต่ถ้าแห้งเกินไปก็กินไม่ได้เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราควรใส่น้ำให้พอดีพอดีนะครับ โอเค การ ใส่ด้วงลง กระปุกก็ทำง่ายๆนะก็ เราก็กดแมทให้แน่นๆนะ แล้วเราก็ใส่หนอนไปเลย แค่นี้แหละครับ โอเค นี่ก็ครีมขีด ไอ้ขีดไว้อะไรหรอสองแถบ เราเอาสองแถบมาให้ดู โชคร้ายมากเลยครับ เวลาไปหาในป่า เจอตัวผู้นะ แต่ว่า ตายหมดเลย มันโดน มันเป็นอุบัติเหตุ เยอะมากคล้ายๆอาถรรพ์เลย อาถรรพ์แบบเลี้ยงท่านนายเจอด้วงสองแถบตัวผู้เมื่อไหร่ ตายเมื่อนั้น ก็เลยเหลือแต่หนอนนั่นแหละหนอนตัวผู้ไม่รู้จะรอดไหม อาถรรพ์ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูคีมสองแถบกันเลยครับ โอเค กลับมาแล้วครับ ก็นี่ก็จะเป็นลักษณะของด้วงคีมสองแถบนะครับ เป็นอย่างนี้ ก็เขาจะมีลายสองแถบอย่างนี้นะครับ ตัวผู้เขาจะมีสองลักษณะ อุ้ย สองลักษณะเขานะครับ คือ จะมีฟอร์มเขายาวนะครับ ซึ่งสวยมากเลยครับ แต่ว่าเลี้ยงยากมาก ฟอร์มเขายาวส่วนใหญ่ ไม่ค่อยพบในไทยในธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันอุณหภูมิไม่ถึง หรืออาจจะเจอบนดอยที่สูงๆ แล้วก็ความหนาวตลอดปีประมาณนั้นแหละ ก็การเลี้ยงให้ คีมสองแถบมี ฟอร์มยาวก็ต้องใช้อุณหภูมิ 15 องศานะครับ 15 องศานะครับ ก็ถ้าใช้ต่ำหรือมากกว่านั้นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าใช้ 16 17 18 ก็น่าจะไม่ได้ฟอร์มยาวแล้ว ต้อง 15 องศา คิดว่านะ อุ้ย ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขอประทานเอาไว้ <laughs> เอาไว้อะไรเราอภัยนะครับ ลิ้นพันกันมั่วมาแล้ว นี่ครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ คีมสมันเหนือนะครับ สมันทองเหนือ สีมันอะ นี่อุ้ยตกไปละแล้วก็ความแตกต่างระหว่างขีดหวาย ขีดวายขีดวายอะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะขีดวายกับสองแถบ นะครับ สองแถบจะเป็นลายนี้ครับส่วนขีดวายก็จะเป็นลายนี้ ขีดวายขีดวายผมเรียกขีดวาย ขีดวายก็แล้วกัน ช่างมันเรียกยากเลยเปลี่ยน กล้องไม่โฟกัสอีก เอาเดี๋ยว ให้ดูตัวต่อตัวกันเลย ก็เหตุผลที่ขีดวายตายเนี่ยก็เพราะว่า อากาศร้อนเกินนะครับแล้วก็ช็อกตายน่าถือว่าน่าเสียดายมาก ก็ ลักษณะของขีดวายก็จะเป็นขีดรูปตัววายนะครับจากเขา จากคีมสองข้าง ลากไปทาดกลางลำตัว มีจุดสองจุดเล็กๆตรงนี้ เห็นไหมครับจุดเล็กๆตรงทรวงอกตรงนี้ กับตรงนี้ ส่วนของสองแถบจะไม่มีนะครับ มันจะใหญ่ น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าเสียดายครับไม่มีตัวผู้ให้ดู ทนทนด้วยกันนะทนทนไปหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวผมเอาตัวผู้มาให้ดูแน่ กล้องเบลอจัง โอเคเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนแมทของกวางชนกันนะครับตอนนี้ก็เข้า L3 เกือบทุกตัวแล้วแหละ โอเคครับไปกันเลย โอเคงั้นก่อนที่เราจะไปดูกวางชน เราดูกันครับนี่สามเขาเป็นตัวผู้นะครับตัวที่ผมได้มา แล้วก็เป็นดักแด้แล้วด้วย ก็สามเขาคอคอยซัดครับ น่าเสียดายเขามันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่มันไม่ได้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม มันร้อนไงบ้านเรามันร้อนไม่มีแอร์ด้วย สงสารจัง โอเคงั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตกนะ เดี๋ยวผมทำผงซื้อให้มันดีกว่านี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกวางชนกันเลยโอเคกลับมาละเดี๋ยวเราเอามา ดูเลยเดี๋ยวเราให้ดูตัวเล็กก่อน อันนี้ก็เป็นรอบสองที่ผมผสมนะเป็นสาย จิ๋วเลยแหละเป็น <laughs> ตัวพ่อมันโคตรจิ๋วเลย ไม่ได้เอาโชว์กล้องเลยตายก่อนน่าเสียดาย มันไปกินน้ำ น้ำส้มครับไม่ใช่น้ำส้มนั้นนะน้ำส้มใส่ต้นยางอะที่มันจะทำให้ยางแข็งอะมันเป็นมีหรือเป็นกรดนะครับ แล้วถามว่ากินมันแล้วเป็นยังไงน่ะเหรอพ่อของนายนะ ตายสิครับอุ้ยขอโทษเจ้าด้วง เฮ้ยอย่าไปสนใจเลยอย่าไปสนใจกระสอบปุ๋ยนี่เลยเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ L3 L3 โชว์ตัวหน่อยเร็ว L3 What that What is that Why is come in อะไรนี่ แห้งตายไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ไม่นะ ร้อนร้อนก็อย่างนี้แหละครับ บรรยากาศบ้านผมลืมบอกไป ผมไม่ใช่โต๊ะแล้วนะครับ นี่ ไงครับ ผมใช้ชั้นวางแล้ว แล้วก็ตรงนี้ ตรงที่ผมเคยใช้โต๊ะตั้งนะครับ ตอนแรกก็เอาออกไปแล้วครับ แล้วก็ขยายพื้นที่นิดนึง เฮ้ยแมงมุมกระโดดมาได้ไงวะ เดี๋ยวฉันถ่ายนายไม่เห็นละเพื่อน นี่ครับ ไปซะ ฉันไม่อยู่กับนายหรอกนะแมงมุมกระโดด โอเคหากันเลย อ๋อโน่นดอกไม้เลี้ยงรวมเจอละเอา3ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไม่เยอะมีเยอะครับเลยงั้นเราเทเลยก็กัน คว่ำมันเลยคว่ำมันเลย อิชคว่ำ โอเคออกมาแล้ว นี่ครับ เยอะมาก พลานแมทเร็วมาก ตัวพลานแมทเลยแหละ ดูสิครับ ดูสิครับ อันนี้ก็ไม่อันนี้เป็นดินดำนะที่ผมใช้เลี้ยงด้วง ดินดำคืออะไร What is ดินดำ ดินดำคือทำไมวันนี้ลิ้นพันเยอะจัง ช่างเหอะเราไปถ่ายอะไรไม่รู้เนี่ย ดินดำคือดินที่เกิดจากการผุพังทับถมของ อินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุคืออะไร คือพวกพืชซากสัตว์นั่นแหละครับ นี่ครับ โตมาก นี่ตัวแรกที่ออกจากไข่เลย นี่ผมเลี้ยงรวมนะ ไม่ใช่อะไรไม่มีพื้นที่เลี้ยง เยอะด้วย ดู เนี่ย ตัวผานแมทชั้นดีเลย พวกกวางเนี่ย ผานแมทเร็วมาก คีมมันผานแมทช้านะ ดูกวาง ดูกวาง ดูพวกกวาง เยอะ เดี๋ยวเอาออกละ เดี๋ยวมันกัดกัน โอเค งั้นเราเปลี่ยนเป็นแมทนะ แล้วก็ใช้แมทสยามบีเทิลเหมือนเดิม ก็วิธีใช้ก็เติมน้ำ อันนี้น่าจะ 3.6 นะ แล้วก็อันนั้น 1.8 ใช่แหละ อันนี้เป็น แมทกวาง 9 ลิตร นะครับ จากสยามบีเทิล โอเค งั้นเราเปลี่ยนกันเลย เดี๋ยวตอนแรกเราต้องเอาด้วงออกให้หมดก่อน จากแมทเก่า เดี๋ยวเผื่อใส่ด้วงไป แล้วแมทเก่านะ ก็การเลี้ยงด้วงรวมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือมันได้ลักษณะด้วงที่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่นถ้าแมทดีจริงก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเฉลี่ยเท่าๆกัน ขนาดตัวเท่าๆกัน ข้อเสียมีหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ข้อเสียคือ แมทหายเร็ว หนึ่งคือแมทหายเร็ว รุมกินแมท ข้อสองคืออะไรวะ นึกก่อน มันมีโรคติดต่อของด้วงด้วย มันก็จะเป็นโรคคล้ายๆที่สีดวงของคนนะ คือมันจะมี โอ้ ไม่นะ ไม่ มัน ไอ้กิ้งก่า ไอ้กิ้งก่ามันเอาคีมร่องเก่าขาตายผมไปแล้วตัวหนึ่งอ้าย ไวจริงนะแกเนี่ยกิ้งก่า โอ้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับ โดนไปแล้วครับ กินไปแล้วครับ ที่ทำได้คือเราต้องเฝ้าระวังครับ อย่าทำ อย่างนั้นอีก โอเค น่าสงสารจัง โอเคได้เศร้าเลยเนี่ย ก็อาจจะติดโรคได้ แล้วก็ อาจจะกัดกันเองได้นะครับ ช่วงก่อนที่จะทำดักแด้เขาจะ แย่งพื้นที่กันในการ ทำอาณาจักรอะไรของเขานะครับ เอ้ยไม่ใช่ทำโพรงอาณาจักรนั่นแหละนี่ไส้เดือน ไส้เดือนที่ผลิตมูลเป็นอาหารด้วงได้ ผมเคยสั่งด้วงกวาง มานะครับ ตอนแรกๆ ตอน ผมยังเด็กประมาณป.3 ป.4 เราๆนั่นแหละ ผมให้มันกินขี้ไส้เดือนนี่แหละครับ โตไหมโตนะครับ โตใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นกวางชนพม่าจำได้ตอนซื้อมาจากสยามบีเทิล ตอนนี้ก็ หนอนด้วงกวางก็เยอะแล้วจะว่าไปพ่อของพวกนี้เพิ่งตายไปเลย เดี๋ยวให้พ่อของเขา แป๊บหนึ่ง หาก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาอีกตัวหาย พ่อพันธุ์นี่ครับพ่อพันธุ์จิ๋วกลายเป็นมูไปแล้วเนี่ยกวางชนภาคใต้ก็อย่างเงี้ยครับ นี่ขนาดเจอบนภูเขานะ ตัวเล็กมาก เล็กจิ๋วเลยดูเขาสิ เกิดเป็นตัวเมียดีกว่าไหมลูก สามเขาก็ตายแล้ว น่าเสียดายยังไม่มีกวางให้เลี้ยงละนอกจากนอนเรื่องนี้แหละ ตัวใหญ่มาก แม่เห็นแล้วแม่ผมกลัวเลย แม่ผมยิ่งเป็นคนกลัวหนอนอยู่ด้วย จะบอกไปพวกนี้ยังไม่แบ่งนะครับ ก็ยังเพาะอยากจะเพาะให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยแบ่ง โอเคงั้นเราเปลี่ยนแมทกันเลย โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนแมทเสร็จแล้วนะครับ แล้วไงต่อวะ นึกไม่ออก ใช่ แล้วก็มูลด้วงน่ะ เราไม่ต้องทิ้งนะครับ หรือจะทิ้งก็ได้แล้วแต่ เราสามารถเอามาแยกขี้ด้วงแล้วเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ ก็ใส่ต้นไม้น่าจะดีเหมือนกันแหละครับ เอานั้นมาแยกตะแกรงที่ผมเอามาแยกทั่วไปมันหายไปแล้ว ไม่เนาะ โอเค ทำบ้านแล้วของเราเนี่ย แดดก็เริ่มมาแล้วเริ่มร้อนแล้ว โอ้ใช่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  มาแล้วเมื่อกี้ผมใช้คิงคิมสันตัดเวลาไปนะครับ เฮ้ย บ้าจริงท่านผู้ชมเห็นไปแล้วใช่ไหมครับ ทายมาคือตัวอะไรอ่ะ ให้คำตอบ เป็นกวางชน หรือว่า ด้วงคีมฟันเลยเนื้อ หรือว่าด้วงคีมโอดอน นะครับคำตอบคือโอดอน โอดอนโจลาวิส ดาวมานี่ SSP นี่ครับ เอามาแล้วครับสวยด้วยครับ Why you don't focus กล้อง ทำไมมึงไม่โฟกัสอุ้ย ก็เพิ่งออกมาได้ 2-3 วันนะสีก็เริ่มแห้งแล้วสวย ก็ตัวนี้ก็มีชื่อ ทางวิทยาศาสตร์ก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอดอนโอ้ยยยยยย ว้าไม่โฟกัสโว้ย โฟกัส เมื่อกี้โฟกัสเลี้ยว ต่ำๆเหมือนกันกลัวมันตก เอามาตรงนี้ก็ได้วะ โอ้ยตีลังกาอีก โอเค โฟกัส เนี่ย โฟกัสสักที นี่ครับ สียังออกแดงเลยนะในกล้อง ก็ด้วงคีมอันนี้ก็เป็นชนิดเดียวกับด้วงคีมซีว่า นี่ตัวเมียนะครับตัวเมียได้ใหญ่ขนาดนี้ตัวผู้จะขนาดไหน ตัวผู้ก็ปั้นโพงแล้วครับ อุ้ย อะไรนักหนาคะนี่กูตรู นี่ครับ ชื่อวิทยาศาสตร์โอดอนโทลาบิส ดาวมานี่ดาวมานี่ ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่อาจจะเป็นชนิด อาจจะไม่ทราบชนิดครับ ก็ลักษณะคล้ายกับครีมนีโอใช้ได้เลย แต่ว่า ผมไม่รู้นะวิธีแยกผมคือดูที่ขาครับน้ำมันจะเยอะกว่าของทีมนีโอครับ ข้างหน้าเขาอะ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะมี นับดูครับ 1 2 3 4มากกว่า5นะของทีมนีโอจะน้อยกว่านี้ครับ ดูสิครับ สวยไหมครับ เธอสวย โอเคงั้นเราเอาเก็บเถอะ มีอะไรให้ท่านผู้ชมดูครับ ดูแล้วทึ่งแน่ ทึ่งมากๆแน่ ถ่ายมามันคือคีมอะไร โอเค ไม่ต้องถ่ายละ ไม่ทันละ เปิดละ แอบ แอบ คีมอะไร คีมอะไร คีมอะไรครับ คีมอะไร ใช่แล้วครับ มันคือด้วงคีมคอยาวนะครับ รู้ๆกันอยู่ว่าคีมคอยาวคืออะไร ไม่บอก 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 บอกไม่ได้ โอเค สวยใช้ได้เลย ตอนนี้ได้มาคู่หนึ่งนะครับ โอเค พอแล้ว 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 ลงไปที่ไหน ลงไปกินกล้วยต่อไป โอเค เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ บ๊ายบาย เออ ไม่ได้เอาด้วงมาลานานละ งั้นก็บ๊ายบายครับ ไปละ ไม่ต้องเอาด้วงมาลา ขี้เกียจ บ๊ายบายครับ ไปละ ยังอยู่จริงๆเหรอ อยู่ดูอีกเหรอ น่า ยังอยู่ดูอีกเหรอ คิดว่าจะมีอีสเตอร์เอ็กเหรอ ไม่ ไม่มี